สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยเนี่ยนะคะสำหรับใครที่มองหา รถตู้นะคะไว้ใช้งานสักคันนะคะน้องเฟิร์นจัดในส่วนของรถตู้หน้าสั้นรุ่นขายดีมาฝากกันนะคะกับแบรนด์เจ้าตลาดนะคะสำหรับ Toyota Commuter นะคะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะคันนี้มาพร้อมกับรถปี สองพันสิบแปด นะคะแล้วได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะสภาพบอกเลยว่าสวยเดิมกริบมาให้ทั้งคันนะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวแล้วเรียบร้อยเลยนะคะพร้อมจดทะเบียนป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับ รถนะคะ ประจำตำแหน่งนะคะรถหน่วยงานราชการนะคะรถปลดระวางเนาะเป็นรถที่ใช้งานน้อยพี่ขาคันนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่มองหานะคะรถไว้วิ่งงานอยากจะผ่อนเบาๆนะคะเพียงแค่อ่า อ่า หมื่นกลางๆเนาะผ่อนสบายๆนะพี่นะ ใครที่อยากได้แบบว่าดาวน้อยๆน้องเฟิร์นจัดมาให้และได้เกียร์ออโต้มาให้ด้วยซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากนะคะพี่ขาและดวงไฟหน้านะคะก็มาพร้อมกับดวงไฟที่เป็นสภาพสวยดวงใสนะคะไม่มีเสียหายเลยนะคะไฟตัดหมอกนะคะสภาพสวยไม่มีตำหนินะคะพี่นี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมให้แบบนี้เลย นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมให้นะคะสภาพสวยดูดีมากๆนะคะน้องเฟิร์นบอกเลยว่า เราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะ ในส่วนของยางนะคะก็มาพร้อมกับยางที่เสรีไทยเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้จะเป็นยางเม็กซีดนะพี่ คันนี้จะเป็นยางเม็กซีดนะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้าเนาะยางปีใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ได้ล้อแม็กนะคะ อ่ะขออภัยค่ะจะเป็นล้อกระทะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ล้อแม็กนะคะก็สามารถแจ้งน้องเฟิร์นได้สามารถเลือกลายเลือกสีได้เลยนะคะพี่ สามารถเลือกลายเลือกสีได้นะคะเป็นยางเม็กซีดนะคะยางปี สองพันยี่สิบห้าเนาะอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งนี้ดูในสองโครงสร้างกันก่อนเนาะ อ่ะ แผงประตูฝั่งนี้นะคะพี่ขาก็มาพร้อมกับสภาพสวยเลยนะคะ แท้ๆเดิมๆจากโรงงานให้นะคะหัวน็อตสวยเดิมนะคะไม่มีเสียหายไม่มีตำหนินะคะพี่ สภาพใหม่ค่ะดูดีมากๆนะคะเม็ดอาร์คสวยดวงไฟใสนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าม่านนะคะก็มีมาให้แล้วนะคะทุกตำแหน่งเลย นะคะไม่มีเสียหายเลยนะจ๊ะพี่ เม็ดอาร์คนะคะก็กลมสวยนะคะครบทุกจุดให้นะคะพี่ เม็ดอาร์คสวยกลมสวยครบทุกจุดไม่มีเสียหายเลยนะคะใครที่อยากจะได้แล้วนะคะไม่ควรพลาดเนาะคันนี้น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคัดสรรคุณภาพเกรด เอ มาให้นะคะ เบาะคู่หน้าค่ะพี่ขายังคงสภาพสวยนะคะ เจ้าของเดิมก็คือแบบว่าทำเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเบาะเสริมตรงกลางมีมาให้นะคะ ออปชั่นสภาพใหม่นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบปรับแอร์ต่างๆ ยังคงสภาพสวยเพดานสาใสไร้รอยเจิมนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวม่านบังแดดนะคะเขาเรียกว่าที่บังแดดเนาะยังซีลถุงมาอยู่เลยนะคะสำหรับฝั่งนี้เนาะซึ่งถือว่ายังคงสภาพใหม่มากๆนะคะ พี่ๆขาอ่ะมาเปิดด้านในให้ดูกันหน่อย คันนี้ความคุ้มค่าเลยนะคะ ก็คือว่าได้ในส่วนของเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวให้นะคะ แล้วก็เบาะโซฟาคู่หน้าพี่จะเป็นในส่วนของเบาะสองแถวให้และซึ่งซึ่งถือว่าเป็นความกว้างที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ถึงจะเป็นรถตู้หน้าสั้นแต่ว่า พื้นที่อำนวยความสะดวกนะคะ ในการบรรทุกของตั้งของคือได้เยอะมากๆนะคะกระเป๋าเดินทางนะท่านใดที่แบบว่าอยากจะพาไปวิ่งรับแขกอย่างเงี้ย หรือว่าวิ่งใช้งานส่วนตัวนะเฟิร์นแนะนำเลยนะคะพี่ขาและสภาพเบาะคือสวยใหม่มากๆนะคะพี่ขาไม่มีเสียหายเลยนะคะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะพนักพิงแขนต่างๆก็คือยังสวยใช้สาย belt ค่ะ ใช้งานได้จริงทุกตำแหน่งนะคะ ผ้าม่านนะคะ มีมาให้ทุกบานของกระจกเลยนะคะพี่ขาถังดับเพลิงค่ะ มีมาให้ที่ทุกกระจกค่ะ มีมาให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะอ่าถัดมาดูคอนโซลกลางค่ะพี่ขาอันนี้เจ้าของเดิมนะคะทำมาให้แล้วนะคะ เจ้าของเดิมใส่มาให้แล้วนะคะสำหรับคอนโซลกลางนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสภาพที่สวยใหม่ดูดีมากๆนะคะ ใส่แก้วน้ำได้นะสภาพสวยเดิมกริบค่ะนะคะบันไดนะคะ ขึ้นลงสวยๆเลยพี่หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ คือสวยงามมากนะคะ ท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานแล้วนะคะพี่ขารับประกันเลยว่า สวยเดิมแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของเราไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะสำหรับรถตู้หรือรถไหนๆนะคะ เราคัดแต่รถดี รถสวย รถมีคุณภาพมาให้แน่นอนทุกคันนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายนะคะ ใครที่มองหารถทำป้ายเหลืองนะคะ ก็สามารถทำได้เลยทันทีไม่ต้องรอเป็นปีนะพี่นะ ของเรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้นะคะ สามารถทำได้ทันทีนะคะ ไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะคะ เราน้องเฟิร์นมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้นะคะ พี่ๆขาท่านใดที่อยากหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะสักคันน้องเฟิร์นบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วคันนี้อ่ะพี่เจ้าของเดิมอ่ะทำในส่วนของเบาะหลังที่สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะพี่ๆขาไม่ใช่พับเก็บแค่แบบนี้อย่างเดียวนะ สามารถเอาตรงนี้อ่ะขึ้นมาแขวนด้านข้างได้ด้วยนะคะ สามารถอ่ะยกตรงนี้ค่ะพี่นะคะ ขึ้นมาแขวนด้านข้างได้ด้วย เหมือนเป็นรถที่เหมือนเป็นคล้ายๆ Fortuner เลยนะคะ เก็บด้านข้างได้ สามารถตั้งของสัมภาระสายแคมปิ้งต่างๆ คือถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้น้องเฟิร์นบอกเลยว่า ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ กับครอบครัวหรือว่าจะวิ่งรับส่งแขก วี ไอ พี ต่างๆนะ ที่ไม่เน้นจำนวนคนไม่เน้นจำนวนคนแต่ว่าเน้นคุณภาพนะคะเน้นลูกค้าที่แบบว่าระดับ วี ไอ พี นะ มีพื้นที่ในการใช้สอยตั้งกระเป๋าเดินทางนะคะพี่ขาสามารถที่จะไปทำได้เลยนะคะ โครงสร้างค่ะนะคะโช้คต่างๆนะคะได้โช้คเดิมโรงงานมาให้นะคะเม็ดอาร์คกลมสวย น็อตซ้ายขวาเดิมนะคะไม่มีเสียหายไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ดวงไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะไม่เปลี่ยนไม่ถอดมานะคะสภาพสวยกริบค่ะพี่นะ สภาพสวยกริบเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะได้แล้วนะคะไม่ควรพลาดนะคะพี่สนใจนะคะอยากจะได้แล้วไม่ควรพลาดเลยของเราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะรถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายนะพี่นะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายแน่นอนนะคะพี่คะเสรีไทยขายแต่รถสวยนะคะเราเปิดมายาวนานแล้วยี่สิบกว่าปีนะคะถ้ารถไม่สวยจริงไม่ดีจริงนะคะเราไม่เปิดนานถึงขนาดนี้นะคะพี่ ถ้า ไม่ดีจริงคุณภาพรถไม่ดีจริงหรือว่าบริการหลังการขายไม่เลิศจริงอะพี่นะเสรีไทยไม่เปิดนานถึงยี่สิบปีขนาดนี้นะคะเรามีชื่อเสียงมายาวนานนะคะพี่คะ ตอนนี้บริษัทเสรีไทยรถสวยนะคะเปิดทั้งหมดสามสาขาแล้วนะพี่นะเปิดทั้งหมดสามสาขาแล้วนะคะท่านใดที่ อยากจะเข้านะคะ walk in ที่สาขาไหนนะคะก็สามารถที่จะตรวจ เช็คได้นะคะของเราเปิดมาแล้วยี่สิบกว่าปีสำนักงานใหญ่ของเราจะอยู่ที่กรุงเทพนะคะแถวมีนบุรีหนองจอกนะพี่ นะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะแถวมีนบุรีหนองจอกค่ะพี่ขานะคะแล้วก็สาขาที่น้องเฟิร์นไลฟ์สดตอนนี้นะคะจะเป็นสาขาสี่แยกตาปานนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นสาขาต้นตำรับค่ะที่เปิดมานานแล้วยี่สิบกว่าปีค่ะพี่ขาเราคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้นะคะรถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะคะ นี่แล้วคันนี้พี่ขามาพร้อมกับเครื่องเสียงวิทยุ แอร์เย็นเพลงเพราะมากนะคะหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะบางคันอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหไมล์แสนห้าเลยเหรอแต่น้องเฟิร์นบอกเลยว่า รถปีสองพันสิบแปดถ้าพี่ยังลองไปคูณดูนะ รถยังใช้งานน้อยแล้วของเราเป็นเลขไมล์แท้ด้วยไม่มีกรอไมล์นะคะลูกค้าสามารถไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ลูกค้าสามารถเอารถไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้ว่าของน้องเฟิร์นนะคะคัดแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่ขายนะคะใครอยากได้นะคะรถสวยๆงามๆคุณภาพพรีเมียมนะคะซื้อไปไม่มีซ่อมค่ะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะพี่พี่ขา อ่าน้องเฟิร์นย้ำสเปคคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Commuter หน้าสั้นนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซล เป็นปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวนะคะเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถว ใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทนะคะพี่ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับน้องเฟิร์นได้นะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งมอบรถให้ทั่วประเทศเลยนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งมอบรถให้ทั่วประเทศเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาขอแค่ลูกค้ามีใจ ที่อยากจะซื้อรถกับเราค่ะ กริ๊งกริ๊งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ สามารถ add ไลน์เบอร์นี้เข้ามาได้เลย ปรึกษาข้อมูลการออกรถก่อนได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะนะคะยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ ปรึกษากันเข้ามาก่อนได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นต้องขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบายจ้า